ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับครับวันนี้เราก็มาเจอลูกศิษย์มะค่าวิทยารุ่นแรกครับชื่อทวีสอดส่องเอ้ยชื่อทวีเลยนะ
โอ้โห ทวีดอกพิกุล
ดอกพิกุล
ชื่อเก่า
ชื่อเ
ชื่อใหม่ชื่อชัยวัฒน์ดอกพิกุล
ป็นคนกันไหน
คนบ้านมารุมครับบ้านมารุมที่มีวัดหลวงพ่อลิงดีนะ
บ้านมาลุม นี่เป็นศิษย์มะค่ารุ่นแรก 2530นะครับ
ที่มาการรุนแรก ครับแล้วก็
ก็จบมาเรียนศรีธานีด้วยไหม
ทีนี้ต่ออีก
แล้วก็ไปเรียน
แล้วก็ไป
สอบ
เป็นทหารเป็น
เป็นทหารนะ
ทหาร
แล้วก็
แล้วก็สอบเป็นนักเรียนพลตำรวจ ตอนนี้ ปัจจุบันคือเป็นตำรวจตม
ตม
อยู่โคราชครับตรวจคนเข้าเมืองใช่
อยู่โคราช เราไปกลับนี่
ไม่
บ้านอยู่ไหนกันนะ
กับบ้านอยู่มารู้แต่มีที่พักอยู่
ในเมือง
ในเมืองเขามีคอนโดให้ครับมี
เสาร์อาทิตย์ก็มา
ใช่และวันวางกันมาครับ
พาลูก มาเยี่ยมบ้าน
มาเยี่ยมลูกเมียพ่อแม่เยี่ยมอาจารย์แต่
มาลูก
ที่รักผมคืออาจารย์ไม่ได้เจอง่ายๆนะเนี่ยอาจารย์ผมเนี่ยเก่งมากเลย
โอ้ พูด
ฮีโร่นะบรูทฮีโร่นะ
พูดปลอย นานๆจะเจอครับวันนี้ก็เป็นศิษย์รุ่นแรก2530ก็
ครับ
3S 32เนาะ3 ปีตอนนั้นมาค่ายยังไม่ไปตั้งม.4
ครับ ผมเลยเป็นรุ่นบุกเบิกไปถางป่าเลย
ทางหัวตะโก
ครับแล้วก็
ครับตอนนี้จะเป็นเจ้าที่ตมอยู่กันไหน
โคราชครับโคราช ดอกโคเมืองโคราชสีมา
เขาเรียกอะไร ตรวจคนเข้าเมือง
นครราชสีมา
อ๋อไม่ย้ายไปอยู่นานยัง
มาอยู่ตั้งแต่ปีท้องปีแล้วครับแต่ก่อนอยู่ดอนเมือง
สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
แข็งแรงสมบูรณ์เพราะมีอันนี้
มีลูกเจ้าคน
มีลูกสองเมียหนึ่ง
มีเมียหนึ่งเนี่ย เมื่อกินพอกินนี่ปุ๊บจะได้เมียสอง <laughs> ลูก มี
ไม่เอาครับไม่เอา
อันนี้อะไรเนี่ยอะไรมา
ก็เรียกว่าโคโรเพียวอาหารสารเสริมจากเกาหลีโคโรเพียว
อันนี้อะไรนะ โคโรเพียว
โคโรเพียว
เอาเนี่ยอันมาเยี่ยมลูกมาเยี่ยมอาจารย์ครับแล้วเอามาฝาก
อาจารย์ ฝ่ายอาจารย์ห่วงเป็นห่วงสุขภาพอาจารย์
อันนี้อะไร
เพราะว่าผมมีวันนี้เพราะมีอาจารย์ มาตอบแทนคุณครูอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้
ทำให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรง
เมื่อกี้กินแล้วก็รสชาติเดี๋ยวนะ
กินให้เขาดูเลยกินแล้วไม่ตายถ้าตายผมให้300
อันนี้เอานี่ใส่นี่ใช่ไหม
1 เม็ดครับเลย1 เม็ด
มันเป็นฟูๆใช่ไหม
ฟูเม็ดฟูครับเม็ดฟูให้ดูเม็ดดูเม็ดเม็ดฟูเม็ดฟู
อ๋อ อ๋อ
เม็ดฟูกินแล้วอีหนูติดใจ อย่าพูดดังนะ อันนี้พูดตนาเมียได้แต่เราไม่ต้องพูดเดี๋ยวพาไป ยิ่งสาวต่างชาติยิ่งชอบนะ
รสชาติเป็นแบบไหนเป็นแบบ
อาจารย์รพัฒน์
เหมือนเป็นออกเปรี้ยวๆนิดๆเหมือนวิตามินบี
ใช่เปรี้ยวนิดหวานหน่อย
วิตามินซีอะไรรวม
ครับใช่รวมวิตามิน
ครับ
ก็เหมือนอาจารย์แหละผู้อาจารย์ทรงคุณค่ามีสมอง อันอะไรวะสมองฉลาดปราดเปรื่องต้องดูแลสุขภาพจะมีแรงสอนลูกศิษย์ต่อไป
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
อันนี้ไม่ได้สอนอาจารย์นะ
ครับ
มาบอกของดีให้อาจารย์
อ้าวขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เขาทำด้วยอะไรเนี่ย วิตามิน
วิตามินส่งสั่งมาจากเกาหลีครับเกาหลีได้เพราะผมอยู่ตม immigration
เอาเป็นวิตามินเรากินแล้วเสริมสร้างสุขภาพ
เสือท่าร่างกายให้เราแข็งแรงมันทำให้เซลล์ใหม่แล้วก็ล้างเลือดครับล้างหลอดเลือดเลือดไม่ดีออกไหมเหงื่อออกแล้วเนี่ยอาจารย์เริ่มออกแล้วเหงื่อซึม
ครับ
หน้าตาก็ดีเห็นไหมผมนี่แต่ก่อนหน้าดำ
เนี่ย
หน้า
ไปทำอะไรหน้าดำ
ก็เพราะ ทำงานกับเหมือนอาจารย์เนี่ยตอนนี้ <laughs> ดูใครหน้าขาวกันนะ
ครับอันนี้เป็น
ผมให้อาจารย์ทายผมอายุเท่าไหร่อาจารย์อายุ
ห่างกัน10 ปีครับ
เท่าไรครับ10 ปี
49
โอ้โหจำได้แม่นอาจารย์ก็เท่าไร
ครับ ก็
48เนี่ย
บวก10
บอก10นะผมนี่974
อ่ะโอเคสเปซละคุยอะไรคุยว่าครับไม่ได้เมานะครับ
ครับไปเที่ยวไม่ได้เมาครับไม่ได้เมาแต่รักกันจริงครับนานๆที่เจออาจารย์คนแรก
ไม่ได้เมา ครับ อันนั้น มาเจอ
ลูกศิษย์คนแรก
ครู แล้วก็
เขาเรียกว่าอาจารย์คนปั่นผมคนแรกผมไม่ลืม
เป็นนักกีฬาระดับคณะกลางครับ
โอ้ขนาดโอ้
วิ่งโอ้โหแบบเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วก็ยังอึดมีแรงอึดอะไรเงี้ย
แม่วิ่งกันนี่ เนี่ย ขนาดตอนนี้ยังไม่มีอันนี้นะเนี่ย
โอ้ย
เฟีย
อ้าวคุยกับพี่น้องคุยกับเพื่อนเพื่อนคุยกับเด็ก
ครับแฟนผมบอกมันแข็งตะขานี่ว่ะ
<laughs>
แข็งตะขาอย่างอื่นไปแข็งบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปให้ครูกินว่ะ
อืม อืมโอเคครับ
จะไปบอกครูหน่อย มีอะไรดีก็บอกครูนะ
เออ
จะได้มีแรงพูดลูกศิษย์เนี่ยเหมือนพูดกับผมเนี่ย
คุยกับพี่น้องคุยกับเพื่อนเพื่อนคุยนานๆจะให้ออกข่าวออกช่อง
เพื่อน เหมือนเพื่อน มาข่าววิทยาเนาะรุ่นแรกผมรุ่นบุกเบิก
ครับ
แล้วก็เป็นตัวแทนของนักกีฬามาข่าววิทยาเพราะนี่
อืม
ผมมีวันนี้เพราะมีอาจารย์ดีคนนี้ศิษย์แม่โจ้
<laughs> โอเคครับ
ไม่รู้จะว่าไงนะอาจารย์ดีใจตื่นตันใจไงเอาของดีมาให้อาจารย์
ครับ
ถ้ากินแล้วตายผมได้3 ล้านอาจารย์ได้3 ล้าน มันเอ้าดีกว่าเราเบี้ยวเรามากินของดีเนาะ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทวี
ดอกพิกุล
ดอกพิกุล
ชัยวัฒน์ดอกพิกุล
ชัยวัฒน์ดอกพิกุล
มีสองชื่อ
โอเคครับวันนี้ก็
แต่นามสกุลเดียว
ครับขอบคุณเอา
เหมือนอาจารย์แหละแต่ก่อนอาจารย์คงตอนนี้คงศักดิ์ เหมือนกัน แต่งานเป็นโหมกลาง
จำได้อีกเลย
เป็นเด็กวัดมาก่อนนี่
โอ้ลุยครับ
รู้เหมือนทุกอย่างผมน่ะ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ